สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้ผมก็มีมังงะเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Tomogui คาเดะไปหานานามิครูประจำชั้นที่ห้องพักเพื่อจะเล่าเรื่องที่เธอเนี่ยไปเดทกับไฮโตะให้ฟังแต่ว่าเธอก็ถูกห้ามไว้เพราะว่านานามิกำลังประชุมกับครูท่านอื่นอยู่เธอก็เลยออกจากห้องไปก่อนแล้วก็ส่งข้อความหาใครบางคนก่อนเดินกลับไปห้องเรียนไม่นานจากนั้นนานามิเนี่ยก็เปิดประตูห้องเรียนเข้ามาและก็ในตอนนั้นเสียงแสดงความยินดีในวันเกิดของเธอเนี่ยก็ดังขึ้นทุกคนในห้องนั้นต่างก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับเธอจนกระทั่งเธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ก่อนจะขอบคุณทุกคนที่ฉลองวันเกิดให้และจากนั้นมิยาตะและก็เรนก็เดินเข้ามาพร้อมกับมอบของขวัญให้กับเธอโดยได้บอกว่ามันคือของขวัญที่พวกเขาน่ะตั้งใจจะให้และก็ขอให้เธอเนี่ยกลับไปเปิดที่บ้านในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังคุยกันยิ้มแย้มอยู่นั้นไอริที่นั่งอยู่ก็มองไปทางหน้าต่างแล้วก็พูดว่ามันน่ะหายไปแล้วมิกิได้ยินอย่างนั้นก็เลยไปถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในตู้ของห้องเรียนนั้นมันหายไปแล้วต่อมานานามิเนี่ยก็กลับมาที่ห้องหลังจากเลิกเรียนพออาบน้ำเสร็จเธอก็เปิดของขวัญที่เพื่อนๆน่ะให้มาซึ่งของข้างในเนี่ยก็คือไดอารี่เล่มหนึ่งพอเปิดหน้าแรกเนี่ยก็เป็นปฏิทินของเดือนมิถุนายนและวันที่8เนี่ยก็มีวงกลมสีแดงวงไว้ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอน่ะนึกถึงอดีตในวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักและก็มีผู้หญิงสองคนน่ะยืนบนดาดฟ้าของตึกเรียนก่อนที่หนึ่งในนั้นจะโดดลงมาซึ่งก็ไม่มีใครรู้เลยว่าบนนั้นน่ะมีอยู่สองคนก็เลยคิดว่าเป็นเพียงแค่การฆ่าตัวตายเท่านั้นในตอนนั้นเองโทรศัพท์ของเธอเนี่ยก็ดังขึ้นจนเธอน่ะสะดุ้งด้วยความตกใจก่อนจะกดรับสายโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรมาซึ่งพอกดรับสายปลายสายก็พูดขึ้นมาว่ามีคนฆ่าตัวตายในโรงเรียนมัธยมปลายคามิชิโร่แต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าที่แท้จริงแล้วน่ะมันคือการฆาตกรรมและก็คิดว่าน่าจะเป็นเธอพอพูดจบน่ะก็วางสายไปนานามิเนี่ยก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็เลยเปิดสมุดรายชื่อของนักเรียนออกมาก่อนตัดสินใจติดต่อหาไอริซึ่งพอไอริกดรับสายเธอเนี่ยก็เล่าว่ามีคนโทรเข้ามาหาเธอก่อนหน้านี้และก็บอกว่าชั้นเรียนของเธอน่ะมีคนฆ่าตัวตายไอริเนี่ยก็เลยถามกลับว่าเธอดูเหมือนคนจะฆ่าตัวตายงั้นเหรอพอได้รับคำแนะนำแบบนั้นนานามิเนี่ยก็รีบปฏิเสธทันทีแต่ว่าไอริเนี่ยก็วางสายไปก่อนเธอเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่บอกกับตัวเองว่าต้องพยายามจะควบคุมมันให้ได้ก่อนจะย้ายไปที่หน้าปฏิทินพร้อมกับคิดว่ามันน่ะเป็นไปไม่ได้เช้าวันต่อมารายการข่าวเนี่ยก็นำเสนอเรื่องราวของวันพบศพนักเรียนมัธยมปลายในโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งทางตำรวจเนี่ยกำลังสืบสวนว่าเกิดจากการฆาตกรรมหรือการฆ่าตัวตายกันแน่ยังไม่ทันได้ฟังจบนานามิเนี่ยก็ปิดไดอารี่ลงและออกจากห้องพักครูเพื่อจะเข้าสอนเธอเข้าไปในห้องเรียนก่อนจะทักทายนักเรียนตามปกติระหว่างนั้นก็ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ให้ในวันเกิดระหว่างนั้นก็สอดส่องสายตาดูจำนวนนักเรียนภายในห้องจนเห็นว่ายามาตะไม่ได้อยู่ในห้องด้วยก็เลยสอบถามจากคนอื่นว่าเห็นเขาบ้างไหมฮายาโตะเนี่ยก็เลยบอกว่าวันนี้เขาอาจจะมาสายหน่อยเธอเลยบอกว่าจะโทรหาเขาภายหลังก่อนจะหันไปหยิบชอล์กเตรียมสอนแต่เมื่อเธอหยิบมันขึ้นมาเนี่ยก็พบว่ามันมีใบมีดแซมไว้อยู่ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บเธอก็เลยหันกลับไปถามนักเรียนว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้แต่ว่าทุกคนเนี่ยกลับเงียบก่อนจะปฏิเสธออกมาและเธอเนี่ยก็ยังคงมองพวกเขาด้วยความสงสัยจนกระทั่งคายเดชร้องไห้พร้อมกับถามว่าเธอเนี่ยกำลังสงสัยพวกเขาใช่ไหม ซึ่งพอเห็นแบบนั้นเธอก็ไม่คาดคั้นเอาคำตอบเพียงแต่บอกว่าให้ลืมเรื่องนี้ไปเถอะและก็ออกจากห้องเรียนและหลังจากนั้นฮายาโตะก็ยิ้มพร้อมกับถามยายด่าว่าทำเกินไปหรือเปล่าซึ่งเธอก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกว่านานามิน่ะสมควรได้รับมันในตอนนั้นมิกิก็มีอาการกังวลกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดต่อมานานามิก็กลับไปห้องพักครูและก็ทำแผลกับตัวเองพร้อมกับร้องด้วยความเจ็บปวดและก็ในตอนนั้นอูฮารุก็เข้ามาเห็นก็เลยถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าเธอก็เลือกจะโกหกและก็ถามกลับไปว่าครูคนอื่นอยู่ที่ไหนกันหมดอูฮารุก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่านักเรียนฆ่าตัวตายมากขึ้นในช่วงนี้ทางกระทรวงศึกษาก็เลยเรียกครูทุกคนเข้าไปหารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าดูเหมือนจะมีการเริ่มขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นจากนั้นก็ขอตัวออกไปพอเธอได้ยินอย่างนั้นก็รีบติดต่อหายามาดะแต่ว่าเธอนั้นก็ต้องตกใจเพราะมีเสียงเรียกเข้าดังมาจากลิ้นชักของเธอซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงแต่ก็ยังไม่ทันได้คำตอบนักเรียนชายในห้องก็เดินเข้ามาหาพร้อมกับบอกว่าอิจิโร่นั้นเป็นคนนำใบมีดไปติดไว้ที่ชอล์กแต่ว่าก็มีเสียงแย้งขึ้นมาว่าไม่เป็นความจริงเพราะคนที่ทำก็คือนักเรียนชายคนแรกที่เดินเข้ามาทำให้พวกเขาทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่ฮายาโตะนั้นจะเข้ามาพร้อมกับบอกว่าพวกเขาน่ะผิดเพราะคนที่ทำก็คือไอริต่างหากยายด่าก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่านานามิคิดยังไงกับเรื่องนี้เธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่าให้ปล่อยเรื่องนี้ไปซะจะได้ไม่วุ่นวายแม้เธอจะอยากให้ทุกคนรู้ว่าการทำอย่างนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรมันดีขึ้นยายด่าเนี่ยก็เลยถามขึ้นมาว่าเธอติดต่อหายามาตะได้หรือเปล่าเธอเนี่ยก็เลยบอกไปว่ายังติดต่อไม่ได้เลยและก็ในตอนนั้นเองเสียงออดก็ดังขึ้นนานามิเนี่ยก็เลยบอกนักเรียนของเธอกลับไปห้องเรียนก่อนจากนั้นเธอเนี่ยก็นั่งนิ่งอยู่พักหนึ่งจนโคอิชิเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกว่าเด็กที่มีชื่อว่ายามาตะฆ่าตัวตายในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งทำให้พวกเขาต้องรีบแจ้งตำรวจตอนที่2มากิโกะกำลังช่วยตัวเองโดยจินตนาการว่าเธอเนี่ยกำลังมี something กับฮายาโตะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงประตูที่ดังขึ้นและก็ต้องการปลุกเธอไปโรงเรียนที่สำคัญก็คือเพื่อนของเธอเนี่ยกำลังรออยู่เธอก็เลยเดินไปดูที่หน้าต่างก่อนจะเห็นว่าฮายาโตะยายดะและก็นาโอกิยืนรออยู่หน้าบ้านใช้เวลาไม่นานเธอเนี่ยก็แต่งตัวเสร็จและก็จากบ้านไปหาพวกนั้นพร้อมกับถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นยายดาก็เลยหันมาพร้อมกับบอกว่าถึงเวลาของการล่าแล้วแต่นาโอกิเนี่ยก็เหมือนจะกังวลว่ายามาตะน่าจะผิดคำพูดซึ่งฮายาโตะนั้นก็ไม่คิดแบบนั้นเพราะเขาน่ะรู้ดีว่าถ้าไม่ทำตามจะเจออะไรยายดาเนี่ยก็เลยเข้าไปกอดพร้อมกับบอกว่าถึงเวลาทำให้นานามิน่ะต้องรู้แล้วว่าต้องเจอกับอะไรบ้างและจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินออกไปมากิโกะที่เดินอยู่ด้านหลังกำลังบอกกับฮายาโตะในใจว่าอย่าไปเชื่อคำพูดของยายดาเพราะเหตุผลเดียวที่ยังอยู่ข้างเขาในตอนนี้ก็คือจะใช้เขาเป็นเครื่องมือในการเอาคืนนานามิเท่านั้นซึ่งเธอจะต้องช่วยเขาให้ได้และเขาก็ต้องเป็นของเธอคนเดียวทั้งฝั่งของนานามิและก็โคอิชิก็ได้แจ้งความกับตำรวจและก็ให้ความร่วมมือในการสอบสวนซึ่งเธอนั้นก็ขอบคุณเขาเป็นการใหญ่ที่ช่วยเธอจนถึงตอนนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเต็มใจเพราะเห็นว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเธอเนี่ยก็เลยขอให้เขาช่วยอีกเรื่องหนึ่งไม่นานจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไปถึงสวนสาธารณะที่พบศพของยามาตะเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสักพักจนโคอิชิเนี่ยต้องตะโกนเรียกเพราะถึงเวลาแล้วเธอก็เลยหันกลับมามองแต่ว่าในตอนนั้นเองเธอเนี่ยก็เห็นบางอย่างอยู่บนพื้นก็เลยก้มไปเก็บพร้อมกับคิดว่ามันน่ะไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ต่อมาไฮโตะและก็ยายดาก็มายืนอยู่ที่บนดาดฟ้า ระหว่างนั้นเธอก็พยายามติดต่อหายามาตะแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้เลยจนเริ่มกังวลแต่เขากลับคิดว่ายามาตะนั้นเพียงแค่ตกใจก็เลยเงียบไปซึ่งยามาตะอาจจะโผล่มาในวันพรุ่งนี้ก็ได้และจะต้องถูกทำโทษอย่างแน่นอนเพราะผิดคำสัญญาพวกเขาก็ยืนกอดกันอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่ามากิโกะแอบมองดูอยู่ด้วยสายตาที่ไม่พอใจและก็ในตอนนั้นนาโอกิเนี่ยก็เปิดประตูดาดฟ้าเข้ามาก่อนจะบอกว่านานามิเนี่ยกลับมาแล้วนานามิกลับมาที่ห้องเรียนอีกครั้งหนึ่งก่อนจะแจ้งให้นักเรียนทราบว่ายามาตะนั้นได้เสียชีวิตลงแล้วจากการฆ่าตัวตายในสวนสาธารณะและก็จะมีการจัดงานรำลึกในเย็นวันนี้พอได้ยินแบบนั้นมากิโกะเนี่ยก็รีบถามยายดาว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนั่นน่ะเป็นเพียงแค่การแสดงไม่ใช่เหรอแต่ดูเหมือนว่ายายดาจะไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้ทั้งห้องนั้นก็อยู่ในความเงียบจนกระทั่งถึงเวลาเลิกเรียนนานามิเนี่ยก็ยังคงอยู่ในห้องเรียนก่อนจะไปที่โต๊ะของยามาตะพร้อมกับวางโทรศัพท์ของเขาลงไปนอกจากนั้นก็ยังมีสายคล้องโทรศัพท์ที่เป็นรูปหัวใจและก็มีอักษรย่อในเขียนไว้ซึ่งมันก็เป็นของที่เธอเจอที่สวนสาธารณะแห่งนั้นและเธอก็จำได้ดีว่ามันคือของมิกินี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่เธอเนี่ยไม่เชื่อว่ามันจะไปอยู่ที่นั่นเพราะมิกิน่ะดูจะเป็นเด็กดีและก็เรียบร้อยมาตลอดในตอนนั้นเองไอรีนเนี่ยก็กลับมาในห้องนานามิเนี่ยก็เลยถามออกไปว่าลืมอะไรไว้หรือเปล่าแต่เธอเนี่ยก็ถามกลับไปว่าปลาที่อยู่ในตู้เนี่ยมีกี่ตัวนานามิเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่าก็เท่าจำนวนนักเรียนในห้องนี้เธอเนี่ยก็เล่าว่าปลาน่ะมันกินกันเองในตอนที่มันน่ะขาดแคลนอาหารและตัวที่อ่อนแอที่สุดก็ต้องเสียสละเป็นตัวแรกซึ่งที่ผ่านมามันน่ะก็มีครบจนกระทั่งเมื่อวานและที่เธอกลับมาที่นี่ก็เพื่อจะมาตรวจดูเท่านั้นซึ่งตอนนี้ก็รู้เลยว่ามีปลาอยู่30ตัวว่าแล้วเธอเนี่ยก็เดินจากห้องไปช่วงเย็นของวันนั้นนานามิและก็นักเรียนในห้องน่ะก็ได้ไปที่งานศพของยามาตะพร้อมหน้าพร้อมตากันเธอได้เข้าไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของยามาตะและก็คืนโทรศัพท์ให้พวกเขาระหว่างนั้นยายดะฮายาโตะมากิโกะและก็นากิก็ไปปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อดีซึ่งยายดะก็เห็นว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรและก็ควรยึดตามแผนเดิมที่วางไว้มากิโกะเนี่ยก็เลยถามขึ้นมาว่ายามาตะฆ่าตัวตายจริงใช่ไหมฮายาโตะก็เลยเข้ามาจ้องหน้าเธอพร้อมกับบอกว่าการที่ยามาตะวางแผนทำเรื่องแบบนี้มันก็ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วทางฝั่งของมิกิเนี่ยก็เดินทางมาที่บ้านโดยเอาแต่ก้มหน้าชนกับผู้ชายคนหนึ่งเขาพยายามจะช่วยพยุงเธอขึ้นมาแต่พอเธอคว้ารองเท้าที่หลุดไปของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเธอก็เอาแต่ร้องไห้และเช้าวันต่อมานานามิเนี่ยก็เข้ามาที่ห้องเรียนเพื่อจะรำลึกถึงยามาตะระหว่างนั้นยายแต่กลับเข็นเขี้ยวในใจว่าเรื่องมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เพราะตามแผนแล้วนานามิควรต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเธอเนี่ยเลือกจะปฏิบัติและอย่างหนึ่งจดหมายก็ควรจะอยู่บนโต๊ะของเธอแล้วนานามิเนี่ยก็ยังพูดต่อไปเรื่อยจนจบก่อนจะสังเกตว่ามิกิเนี่ยไม่ได้เข้าเรียนในวันนี้ก็เลยถามกับนักเรียนคนอื่นมากิโกะเลยยกมือขึ้นพร้อมกับบอกว่าเธอได้รับข้อความจากมิกิเมื่อเช้านี้ว่าไม่สบายยายดาก็เลยหันไปกระซิบถามว่าพวกเธอสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มากิโกะเนี่ยก็ไม่ตอบคำถามและก็ถามกลับไปว่ารู้หรือเปล่าว่ามิกิและก็ยามาตะน่ะเป็นแฟนกันเพราะอย่างนั้นมิกิคงจะตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นและก็ต้องแค้นคนที่ทำให้ยามาตะน่ะต้องฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนทางฝั่งของนานามินั้นหลังจากแจ้งเรื่องทั้งหมดเสร็จก็ออกมาจากห้องเรียนมากิโกะนั้นก็เลยบอกยายดาว่าต้องเอาสมุดบันทึกของยามาตะน่ะกลับมาเพื่อไม่ให้นานามิน่ะเห็นแต่ฮายาโตะน่ะก็คิดว่าเธอน่าจะเห็นแล้วเพราะว่าเธอน่ะต้องเปิดลิ้นชักทุกเช้าช่วงบ่ายของวันนั้นน่ะก็มีคาบพละทุกคนน่ะก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ยายดาก็เห็นว่ามากิโกะนั้นไม่ยอมลุก ก็เลยเข้าไปเรียกและก็ทำให้ได้รู้ว่ามากิโกะนั้นไม่สบาย ก็เลยจะลาคาบนี้ เธอเลยบอกว่าจะแจ้งครูให้ ซึ่งมากิโกะก็ยิ้มแล้วก็ขอบคุณเธอยกใหญ่ แต่ว่าเธอก็มองว่ามันน่ะคือเรื่องที่เพื่อนต้องช่วยกันอยู่แล้ว และหลังจากนั้นเธอน่ะก็ออกไปจากห้อง มากิโกะเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาหลังจากนั้นก่อนเดินไปที่ตู้ปลา แล้วก็ใส่แขนที่ถูกตัดนั้นลงไป พร้อมกับพูดว่าที่ผ่านมาเราน่ะเป็นเพื่อนกับยายดาแต่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป มันจะมีการเปลี่ยนแปลง และเธอเนี่ยก็จะเป็นคนที่ถูกล่า ตอนที่ 3 ยายดากลับมาถึงบ้านในช่วงค่ำของวันนั้น พอเดินเข้ามาในบ้านก็เห็นว่าพ่อน่ะกำลังนั่งดูข่าวของนักเรียนที่กำลังกลั่นแกล้งกันอยู่ ก่อนจะหันมาถามกับเธอว่ายุคสมัยนี้เนี่ยมันเลวร้ายไม่เหมือนกับสมัยก่อนเลย เธอเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เงียบ ก่อนที่แม่จะเดินมาถามว่ากินอะไรมาหรือยัง เธอเนี่ยก็เลยบอกว่ากินมาแล้ว แล้วก็ขอตัวไปพักผ่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นห้องไป เธอทิ้งตัวลงบนเตียงพร้อมกับถามตัวเองว่ายามาตะน่ะฆ่าตัวตายจริงงั้นเหรอ และก็ในตอนนั้นเสียงแจ้งเตือนข้อความน่ะก็ดังขึ้น พอเปิดอ่านเธอเนี่ยก็ต้องตกใจ เพราะมันถูกส่งมาจากยามาตะ และก็มีข้อความเขียนไว้ว่า ฉันจะรอเธออยู่ที่นรกยายดะเช้าวันต่อมานักเรียนในห้องของนานามินั้นต่างก็ต้องตกใจมาก เพราะเห็นว่าตู้ปลาที่อยู่ข้างในนั้น มันกลายเป็นสีแดงไปแล้ว เรื่องนี้ก็กลายเป็นที่พูดคุยของนักเรียน และก็ในตอนที่ยามาดะเนี่ยกำลังหยิบชุดในล็อกเกอร์ เธอก็เห็นว่ามีแขนข้างหนึ่งอยู่ข้างใน เธอน่ะก็ตกใจอย่างมากแต่ก็ไม่ร้องออกมา เพียงแค่หันไปบอกกับมิกิที่ฟุบอยู่บนโต๊ะเท่านั้น โดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นรอยยิ้มของมากิโกะที่อยู่ข้างหลัง หลังจากนั้นเธอเนี่ยก็วิ่งออกจากห้องไป ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับไฮโตะและก็นาโอกินั้นเข้ามาพอดี แต่พวกเขาก็ไม่ตามเธอไปเพราะเห็นว่าไอริกำลังล้วงแขนออกมาจากตู้ปลาอยู่ นั่นก็ยิ่งทำให้คนในห้องน่ะฮือฮากันมากขึ้นไอริเลยบอกว่ามันน่ะไม่ใช่ของจริง แต่มันเป็นของที่ถูกสร้างขึ้นมาจากงานศิลปะเท่านั้น ทุกคนก็เลยคลายความกังวลไป เธอส่งแขนให้กับนาโอกิก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่าถึงเวลาเปลี่ยนน้ำใหม่แล้ว ทางฝั่งของยายดานั้นก็ไปที่ห้องน้ำเพื่อจะล้างมือหลังจากจับโดนแขนข้างนั้น เธอหยิบฟองน้ำนั้นขึ้นมาขัด ก่อนจะพบว่าในฟองน้ำมีแต่เข็ม ซึ่งมันก็ทำให้มือของเธอนั้นเป็นแผล เธอก็เลยเลือกจะวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วก็ได้สวนกับนานามิระหว่างทาง นานามิเนี่ยก็เลยถามเธอด้วยความเป็นห่วง แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ตอบอะไรเพียงแค่วิ่งออกไปอย่างนั้น ทางฝั่งของมากิโกะกำลังขอบคุณใครบางคนที่สร้างแขนขึ้นมาให้กับเธอ ฉันก็ยังบอกด้วยว่าให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับถ้าไม่อยากเดือดร้อน และในตอนนั้นเธอเนี่ยเห็นฮายาโตะเนี่ยเดินผ่านมาพอดี ก็เลยวิ่งตามเข้าไปก่อนจะบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย และก็นัดให้เขาไปเจอกันบนดาดฟ้าหลังเลิกเรียน เมื่อถึงเวลาฮายาโตะนั้นก็ไปตามนัดพร้อมกับถามว่ามีเรื่องอะไร แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ตอบคำถาม และก็ปลดกระดุมเสื้อออกจนเห็นชุดชั้นใน ก่อนจะคว้ามือของเขาไปจับที่หน้าอกของเธอ ด้วยความตกใจเขาเนี่ยก็รีบดึงมือออกแล้วก็ถามว่าทำบ้าอะไร เธอเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่าให้เลิกกับยายดาซะ เพราะเธอเนี่ยใช้เขาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นนานามิเท่านั้น เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูดก็เลยหยิบโทรศัพท์เนี่ยขึ้นมาดู แต่ว่ามากิโกะเนี่ยก็จับมือของเขาไว้แล้วก็บอกว่ายายดาไม่มีวันจะกลับมาอีกแล้ว และถ้าหากเขาน่ะไม่ไปกับเธอ เรื่องนี้มันต้องแย่ลงอย่างแน่นอน และเธอก็อยากรู้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง เขาก็ทำได้เพียงแค่นิ่งเงียบและก็มองโทรศัพท์ที่อยู่ในมือ เธอก็เลยโดดลงมาแล้วก็จูบเขาพร้อมกับบอกว่า เธอจะมาฟังคำตอบที่นี่ในเวลาถัดไป ทางฝั่งของไอรินก็เปลี่ยนน้ำในตู้ปลาเสร็จแล้ว และเธอเนี่ยก็พบว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ปลาตัวเดียว เธอเนี่ยก็เลยเสียใจอย่างมากที่ไม่สามารถจะปกป้องมันไว้ได้ และก็ทำได้เพียงแค่ขอโทษเท่านั้น และช่วงเย็นของวันนั้นระหว่างที่ยายดาได้อาบน้ำอยู่ เธอก็คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และก็รู้ว่านั่นน่ะคือฝีมือของมากิโกะ เพราะเธอรู้มาตลอดว่ามากิโกะน่ะคิดยังไงกับไฮโตะ และก็อิจฉาเธอมากที่ได้คบกับไฮโตะ และเรื่องนี้เธอน่ะต้องเอาคืนให้ได้ พอมาจากห้องน้ำก็เห็นว่ามีข้อความน่ะเข้ามา ในข้อความระบุว่าให้ไปโรงเรียนตอน3 ทุ่มถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ความลับจะถูกเปิดโปงและเธอก็ยอมรับอย่างไม่ลังเลเมื่อถึงเวลาเธอก็ไปที่โรงเรียนแต่ว่าเธอกลับไม่เจอใครอยู่ที่นั่นเลยเธอเลยตะโกนผ่านสายฝนไปว่าเธอรู้ว่าเรื่องทุกอย่างน่ะเป็นฝีมือของมากิโกะดังนั้นน่ะไม่ต้องหลบซ่อนและก็มาเผชิญหน้ากันดีกว่าเธอเนี่ยก็ยังคงตะโกนไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ได้เสียงตอบรับกลับมาและก็ในตอนที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังเงียบลงก็มีเสียงใครบางคนดังขึ้นมาด้านหลังโดยบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่มีมากิโกะมีแค่มิกิคนเดียวเท่านั้นนั่นก็ทำให้เธอตกใจแล้วก็ล้มลงไปเพราะไม่คิดว่าคนที่ทำเรื่องทั้งหมดน่ะจะเป็นมิกกี้ซึ่งในมือของมิกกี้ตอนนี้เนี่ยก็ถือคัตเตอร์ไว้จากนั้นน่ะก็ใช้มันจัดการไปที่แขนของเธอจนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดมิกกี้เนี่ยก็ถามไปว่ารู้จักความเจ็บปวดด้วยเหรอคนแบบเธอจะมาเข้าใจความเจ็บปวดที่สูญเสียคนรักได้ยังไงยายดะก็พยายามจะบอกให้เธอน่ะใจเย็นลงก่อนทั้งก็ยังบอกว่าเธอน่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของยามาตะเธอเพียงแค่ให้เขาน่ะแสดงละครเท่านั้นแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแม้เธอจะพยายามพูดยังไงแต่มิกกี้เนี่ยก็ไม่เชื่อเธอเนี่ยก็เลยจัดการเหวี่ยงคัตเตอร์ใส่ยายดาไปและจากนั้นเรื่องราวในอดีตของเธอกับยามาตะก็กลับมาเธอเห็นว่าเขาน่ะเขียนบางอย่างลงบนโต๊ะซึ่งสิ่งที่เขาเขียนไว้ก็คือคำว่าโสดและหลังจากนั้นเธอก็แอบมองเขาตลอดมาสุดท้ายก็ตัดสินใจเข้าไปทักทำให้เขาน่ะมีท่าทีลุกลี้ลุกลนและหลังจากนั้นมาพวกเขาเนี่ยก็เริ่มเรียนรู้กันและกันมากขึ้นเขาให้รองเท้าคู่หนึ่งกับเธอเพราะเธอน่ะบ่นว่ารองเท้าข้างหนึ่งของเธอน่ะไม่เท่ากันฉันก็ยังบอกว่าพอเรียนจบแล้วจะทำรองเท้าที่พอดีกับเธอให้พวกเขาเนี่ยก็เลยคบกันแบบลับๆโดยที่ไม่มีใครเนี่ยรู้และก็ในวันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตยายดาและก็ไฮโตะเนี่ยก็ได้ขอตัวแทนเพื่อทำตามแผนในการเล่นงานนานามิและคนที่อาสาก็คือยามาตะนั่นก็ทำให้คนทั้งห้องน่ะชื่นชมเขาหลังจากนั้นเขาก็บอกกับเธอว่าเธอคือเหตุผลที่ทำให้เขากล้าทำเรื่องแบบนี้ซึ่งถ้าหากเรื่องนี้จบลงแล้วก็เขาจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าพวกเราน่ะคบกันอยู่แต่ว่าเรื่องอย่างนั้นน่ะไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วเพราะเขาจากเธอไปแล้วพอคิดมาถึงตรงนี้เธอน่ะก็กระหน่ำแทงยายด่าเต็มที่และก็พูดตลอดเวลาว่าเขาน่ะไม่มีทางจะฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนตอนที่ 4 ในขณะที่คาซึโยชิเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่ก็มีดินสอแท่งหนึ่งน่ะปักเข้ามาที่แขนของเขาและก็แน่นอนว่าคนที่ทำแบบนั้นน่ะก็คือฮายาโตะที่เรียกเขาว่ากระดานปาเป้าซึ่งเขาน่ะก็ทำได้เพียงแค่ดึงดินสอออกจากแขนและก็ยิ้มเท่านั้นแถมฮายาโตะน่ะก็ยังบอกให้เอาดินสอน่ะไปคืนด้วยเขาก็เลยรีบนำไปคืนแต่หมอนั่นน่ะกลับบอกว่าเขาน่ะทำไม่ถูกหมาอย่างเขาควรใช้ปากน่ะคาบมาและก็คลานสี่ขาเท่านั้นนั่นก็ทำให้เสียงหัวเราะในห้องน่ะดังขึ้นและเขาก็ต้องทำตามในสิ่งที่หมอนั่นพูดแม้จะไม่ค่อยเต็มใจนักก็ตามพอไปถึงไฮโตะน่ะก็ยื่นปากกาคืนให้แต่หมอนั่นน่ะก็ยังบอกให้เขาเก็บเอาไว้เพราะถือเป็นรางวัลจากนั้นก็บอกให้เขาน่ะกลับไปที่โต๊ะเพื่อจะเป็นกระดานปาเป้าอีกครั้งหนึ่งเขาตัวสั่นเพราะว่าความกลัวผสมกับความโกรธแต่ว่าก็ต้องทำตามและก็ในตอนนั้นเรนเนี่ยก็เข้ามาขวางไว้และก็ตอบว่าสิ่งที่ไฮโตะน่ะทำแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อยฉันก็ยังบอกอีกว่าเขาน่ะอาจจะลืมไปแล้วว่าครั้งก่อนที่เขาเข้ามาขวางน่ะมีสภาพเป็นยังไงก็เลยอยากจะรื้อฟื้นอีกครั้งพอพูดจบนาวกิก็เข้ามาล็อกคอเขาไว้ทันทีแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นนานามิเนี่ยก็เข้ามาในห้องและก็สั่งให้ทุกคนกลับไปนั่งที่ระหว่างที่ทุกคนกำลังแยกย้ายไฮโตะเนี่ยก็เรียกเรนไว้พร้อมกับบอกว่ามันจะไม่จบแค่นี้อย่างแน่นอนนานามิเนี่ยก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ของไฮโตะกับเพื่อนร่วมห้องน่ะเป็นแบบไหน และเธอกำลังพยายามจะแก้ไขมัน จากนั้นเธอก็บอกให้เรนนะไปพบเธอที่ห้องพักครู พอไปถึงเธอเนี่ยก็ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้กับเขา พอเปิดดูเนี่ยก็พบว่ามันเนี่ยคือจดหมายที่ถูกตัดคำมาต่อกัน และก็ระบุไว้ว่าต่อให้มีแขนข้างเดียวก็สามารถฆ่าคนได้ แล้วเธอก็อธิบายว่ามันถูกวางไว้บนโต๊ะในตอนที่เธอเนี่ยไม่อยู่ ซึ่งเธอก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเท่านั้น และก็อยากรู้ว่าเขานั้นคิดยังไง เขานั้นก็ทำได้เพียงแค่บอกว่าไม่รู้ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้คาดคั้นอะไร เพียงแค่บอกว่าที่ผ่านมาเธอเห็นเขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมและก็ความกล้าหาญ เลยอยากจะให้เธอเนี่ยช่วยดูแลห้องเรียนให้หน่อย ทางฝั่งของไฮโตะและก็นาโอกิกำลังพูดคุยถึงเรื่องของยามาตะที่ฆ่าตัวตายไปทำให้ตัวตลกในห้องนั้นลดลง แต่ว่าก็ยังมีเรนอีกคนหนึ่งที่อาจทำให้พวกเขานั้นสนุกมากขึ้น และจากนั้นไฮโตะนั้นก็บ่นเรื่องที่ติดต่อยายดาไม่ได้ ก่อนถามนาโอกิเกี่ยวกับเรื่องการล่านานามิ ซึ่งนาโอกิก็บอกว่ากำลังดำเนินการตามแผนอยู่ และก็ถามกลับไปว่าระหว่างนานามิและก็ยายดานั้นมีอะไรกันแน่ไฮโตะนั้นก็เลยบอกว่ายายดาขอเก็บเป็นความลับ แต่ว่านาโอกินั้นก็ควรจะรู้ไว้ และก็ได้เล่าต่อว่าตอนเรียนชั้นปีหนึ่งยายดาและก็ฮอนดาอยู่ชั้นเรียนของนานามิ พวกเธอทั้งสองคนสนิทกันมาก และก็สามารถปรึกษากันได้ทุกเรื่องจนกระทั่งวันหนึ่งฮอนดาเนี่ยก็ท้องขึ้นมาเลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับยายดา ซึ่งยายดาก็บอกให้เธอนั้นไปปรึกษาผู้ใหญ่ ซึ่งคนคนนั้นก็คือนานามิ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็ไม่เป็นไปตามที่คิด เพราะว่านานามิตบหน้าเธอไปหนึ่งที และก็ต่อว่าเธอหลายคำจนทำให้เธอเนี่ยต้องวิ่งหนี ยายดาเนี่ยก็ผิดหวังในตัวของนานามิอย่างมาก และก็สนับสนุนการตัดสินใจของฮอนดาที่จะเก็บลูกไว้ และจากนั้นฮอนดาเนี่ยก็หนีออกจากบ้านไปอยู่กับแฟนจนกระทั่งวันหนึ่งที่ฮอนดานั้นไม่อยู่ นานามิเนี่ยก็ไปหาแฟนของเธอที่บ้าน และก็ให้เงินเข้าไปเป็นค่าใช้จ่ายในการยุติการตั้งครรภ์แต่ผู้ชายคนนั้นกลับหนีไปพร้อมกับเงินนั่นแล้ว และก็ทิ้งเธอไว้คนเดียวจนเธอน่ะฆ่าตัวตาย และหลังจากนั้นยายดาก็ตามหาผู้ชายคนนั้นจนเจอทำให้เธอน่ะตั้งใจว่าจะแก้แค้นนานามิให้ได้ ทางฝั่งของมิกิหลังจากที่ฆ่ายายดา เธอน่ะก็คิดหาวิธีในการอำพรางศพ พอเห็นถังขยะก็คิดจะทิ้งเธอน่ะไว้ที่นั่น แต่ว่าก็มีใครบางคนน่ะพูดขึ้นมาว่า เธอไม่สามารถจะรีไซเคิลคนได้ พอหันไปดูเนี่ยก็เจอกับมากิโกะ พวกเธอเนี่ยก็เลยคุยกันสักพักก่อนจะได้ข้อสรุปว่าจะนำร่างของยายดาไปที่ป่าหลังโรงเรียนเพื่อทำการอำพราง พอไปถึงก็เห็นว่ามีจุดหนึ่งที่วางพรวดทิ้งไว้ ซึ่งมากิโกะนั้นก็บอกกับเธอว่าได้เตรียมของทุกอย่างไว้ล่วงหน้าให้แล้ว และจากนั้นมิกิเนี่ยก็วางร่างของยายแดดลง แล้วก็ไปช่วยมากิโกะขุดหลุม ไม่นานนักพวกเธอเนี่ยก็ได้หลุมที่พอจะฝังคนได้ หลังจากนั้นมากิโกะนั้นก็ถอดเสื้อผ้าของยายแดดออก โดยบอกเหตุผลว่าขยะก็ควรจะแยกทิ้งให้ถูกที่ และก็นำร่างของเธอเนี่ยใส่เข้าไปในหลุม แต่ว่าก่อนจะฝังมิกิเนี่ยก็ถามมากิโกะว่าเรื่องที่เธอเล่าเมื่อวานนั้นเป็นความจริงหรือเปล่าย้อนกลับไปเมื่อวันก่อนในตอนที่มิกินั้นร้องไห้อยู่บนทางเดิน มากิโกะก็เข้ามาพร้อมกับบอกว่าถึงเวลาหยุดร้องไห้แล้ว แล้วก็ลุกขึ้นมาแก้แค้น จากนั้นก็เล่าเรื่องให้เธอฟังว่ายายดาน่ะคือผู้หญิงขายบริการ และเขาแค่มีเงินจ่ายเธอเนี่ยก็นอนกับคนไปทั่ว นั่นก็รวมถึงไฮโตะด้วย เธอใช้ร่างกายทำให้เขาน่ะหลงไหล เพียงเพื่อเขายอมเป็นหมากให้กับเธอ พอทำสำเร็จเป้าหมายต่อไปก็คือยามาตะ เธอนั้นมี something กับเขาแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ ก่อนจะนำมาขู่เขาแล้วก็บอกว่าจะบอกเรื่องนี้กับมิกิได้รู้ สุดท้ายเขาเนี่ยก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ปัจจุบันมากิโกะก็เข้าไปกอดมิกิพร้อมกับทั้งบอกว่ายายดาบังคับให้ยามาตะนั้นฆ่าตัวตายด้วยผลประโยชน์ของตัวเอง ดังนั้นครั้งนี้มิกินะต้องเป็นคนที่คืนความถูกต้องให้กับตัวเอง นั่นก็คือการฆ่ายายดะคำพูดที่ว่าเธอน่ะเป็นคนฆ่ายายดะก็ดังในหัวตลอดเวลา ทั้งๆที่เธอเนี่ยกลับบ้านแล้วมันเนี่ยก็ยังดังอยู่ และก็ในตอนนั้นเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พอเห็นว่าใครโทรมาเธอเนี่ยก็โยนมันทิ้ง เพราะชื่อที่โชว์บนจอก็คือยายดาด้วยความข้องใจเธอเนี่ยก็ตัดสินใจไปที่ป่าหลังโรงเรียน แล้วก็เห็นว่ามีแขนข้างหนึ่งโผล่มาจากหลุม เธอเนี่ยก็เลยทรุดไปกับพื้นพร้อมกับความคิดที่ว่ายายดานั้นยังไม่ตาย รวมถึงกำลังถามตัวเองต่อว่าจะทำยังไงต่อดี สักพักเธอเนี่ยก็ได้สติขึ้นมา และก็เดินไปหยิบกรรไกรตัดกิ่งไม้นำมา จากนั้นก็ใช้มันแทงไปที่หลุมซ้ำๆจนมือที่โผล่มาน่ะแน่นิ่งไป พอเธอเบาใจเธอก็กลับมาที่บ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าคาซึโยชินั้นแอบมองเธออยู่หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง พร้อมกับทั้งบอกว่านี่เป็นเพียงแค่การเกริ่นนำเท่านั้น ความกลัวที่แท้จริงเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง โปรดติดตามเล่มต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย2ของเรานะครับ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง